เอาละครับ อยู่กันด้วยผมสกีเลิฟลี่ Channel อันนี้อยู่ตอนพิเศษกับตอนเลิฟลี่รีวิวผมครับก็จากที่ผมรีวิวไรเดอร์มอดมาสไรเดอร์ไคลแม็กฮีโร่ไปหมดแล้วนะผม ตอนนี้ผมก็จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม PPSSPP นะครับผม แล้วก็ลงเซฟให้นะครับผม ครับซึ่งก็ไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับผม เลือกโปรแกรมเลือกเกม PSP Kamen Rider Super Climax Hero มาหนึ่งตัวนะครับผม ผมเอาคลิปแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวมันเรื่องแม่งเฮ้ย
ครับเลือกมาแล้วก็เลื่อนลงมาที่คอมเมนต์นะครับผม ก็จะเห็นที่ผมปักหมุดไว้นะผมว่าโปรแกรมแล้วก็รอมนะครับผม เอาโปรแกรมก่อนเลยนะครับผม ครับโปรแกรมก็จะมี Android Windows และ iOS นะครับผม พวกนี้ผมโหลดไม่เป็นนะครับผมผมโหลดเป็นแค่ Windows นะครับผม PC คอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ install เลย เลือกที่ ติดตั้งนะครับผมผมเลือก Desktop นะครับผม รอสักครู่ได้ครู่เลยนะครับผม ครับเสร็จแล้วครับเราก็ไปที่ Desktop นะครับผม แล้วก็นี่นะครับมันจะได้หน้าตาเหมือนคอมพิวเตอร์มี CD นะครับผม คลิกเข้าไปกด run นะครับผม กดโอเค next install ครับกด finish ครับผม ครับมันก็จะขึ้น หน้านี้มานะครับผมเป็นโปรแกรมนะครับผม กาไปอีกก่อน ครับช่วงเพื่อนคงสงสัยนะว่าตอนนี้โปรแกรมหายไปไหนนะผมให้เข้ามาที่นี่นะครับผม Windows All App นี่นะครับ All App เห็นไหมครับตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหา PPSSPP นะครับผม นี่นะครับผมแล้วกดลากออกมาข้างนอก ครับเราจะได้ PPSSPP มาไว้ที่ Desktop แล้วนะครับผม คลิกดู จับเข้าได้นะครับผม งั้นเราเอารอมนะครับผม กลับมาที่ คลิปนะครับผม กดที่รอมนะครับผมนี่ครับรอม Kamen Rider Show Climax Hero นะครับผม ไม่มีตัวอย่างที่ใช้ได้ไม่ต้องสนใจนะครับผมมาที่ลูกศรตรงนี้นะครับผม มีกดดาวน์โหลด ก็จะขึ้นได้ไม่สามารถสแกนไฟล์ไวรัสไม่ต้องสนใจนะครับผม ดาวน์โหลดต่อไปครับผม เลือกที่ติดตั้งนะครับผมผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อป รอให้ ลูกศรสีฟ้านี่เต็มก่อนนะครับผมขวาบนนี้นะครับผม ครับขอตัดคลิปไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมเอาเลยครับดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับ Kamen Rider Show Climax Hero นะครับผมฉบับ Japan นะครับผม ก็จะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม ทำไม PPS PP เป็นรูปนี้ เข้าไปก็ได้นะครับผม ครับต่อไปนี้เราจะโหลดเกมมาใส่ในโปรแกรมนี้นะครับผมมาไปที่โหลดครับ ซึ่งผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับผม นี่นะครับ Kamen Rider Show Climax Hero นะครับ เปิดได้ไหมครับ ครับเปิดได้ครับแต่ปัญหาก็คือ เรายังไม่ได้ตั้งค่า ปุ่มเกมนะครับผมไปที่ตั้งค่าเกม เรามาที่ตั้งค่าอื่นๆนะครับผม มาที่ควบคุม มาที่ ปรับเปลี่ยนค่าการปรับปรุงนะครับผม ลูกศรขึ้น ลูกศรขึ้นนี้ผมใช้กับอนาล็อกนะครับผมใช้กับจอย นะครับผมมันก็เลยต้องลบใหม่นะครับผม เพราะว่าผมเคยเล่นเกมแล้วมันก็เลยบันทึกไว้นะครับ ครับเอาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมจะให้เป็นเล่นใน PC นะครับผมไม่ในคอมพิวเตอร์ ลูกศรขึ้นผมให้เป็น W นะครับผม ลงให้เป็น S ซ้ายให้เป็น A ขวาให้เป็น D ส่วนปุ่ม O ผมให้เป็น L นะครับผม X ให้เป็น K สี่เหลี่ยมให้เป็น J นะครับผมและสามเหลี่ยมให้เป็น I Start ผมให้เป็น Enter นะครับผม Select ผมให้เป็น Delete แล้วกัน L เอาปุ่มไหนดี เอา1แล้วกันนะครับผม R เป็น2นะครับผม Analog นะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ ปุ่มวงกลมในจอยนะครับผม วงกลมในจอยที่เราใช้แปลงร่างนะครับผม บางตัวในเกมจะมีแบบว่ามีร่างเยอะแบบเดนโอคิบะ คูกะอย่างนี้นะครับผม เขาก็เปลี่ยนร่างได้เยอะนั้นผมจะเอา อนาล็อกขึ้นเป็นลูกศรขึ้นนะครับผม อนาล็อก ลงนะครับผม ซ้าย ขวานี่นะครับ up down ทิศซ้ายนะครับผม ยังมีอะไรอีก นะครับหมดแล้วนะครับผม เราไปเล่นกันเลย เดี๋ยวลองดูที่มันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะครับผม ลองไปเล่นกัน ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเล่นเต็มจอย
バンダイナムコゲームス。
バンダイ。さあ、ショータイムだ。
นี่ก็จะเป็นเพลงของพี่แกนะครับผมผมขอข้ามแล้วกัน
Kamen Rider Super Climax Heroes。
เล่นได้ไหมครับ
スーパーヒーローコンピュータ対戦モード。
เล่นได้นะครับผม แล้วเพื่อนๆหลายคนลองสังเกตกันนะครับว่า ทำไมมีไรเดอร์บางตัวที่ไม่ ปลดล็อกนะครับผม ผมจะสอนลง เซฟนะครับผมเพื่อให้มีไรเดอร์นะครับผม ออกไปก่อนนะครับผม เกมไปก่อน แล้วไปคอมเมนต์ด้านล่างของผมของคลิปผมนะครับ Save Data นะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม กดมาที่3ปุ่มนี้นะครับผม ดาวน์โหลด ที่เดสก์ท็อปนะครับผม เซฟ เราก็จะได้แฟ้มนี้มาครับผม คลิกเข้าไปแล้วกดตัวนี้ ไปที่ Copy นะครับผม แล้วไปที่ TPC นะครับผม ไปที่ Document นะครับผม หา PPSSPP นะครับผม หา PSP นะครับ จากนั้นเรามาที่ Save Data นะครับผม Delete แล้วเราก็วางเซฟที่โหลดมาเมื่อกี้นะครับผม กล้าออกไปก่อน ลองเข้าใหม่ดิมันจะมีตัวใหม่หรือเปล่า
バンダイナムコゲームス。
バンダイ。Kamen Rider Super Climax スーパーヒーローズモードコンピュータ対戦モード。
เราจะเพิ่มหรือเปล่า
キャラクターを選ぶ。
ครับตัวเพิ่มนะครับผมปลดล็อกไรเดอร์ทุกตัวเลยนะครับผม ได้หรือเปล่าจะลองเล่นให้ดู ตัวไหนดี วิซานได้กัน
さあ、ショータイム。
ครับอย่างนี้ผมเคยบอกนะครับว่ามันจะมีอนาล็อกใช่ไหมครับ อนาล็อกคือตัวเลขคือตัวลูกศรนะครับผมที่ทำให้เราเปลี่ยนร่างเป็นตัวอื่น
どのキャラクターにする？
ตัวที่ใช้อนาล็อกเหมือนกันตัวไหนมีร่าง โน นี่ครับใช้อนาล็อกร่าง
どこで戦うんだ？
俺の強さにお前が泣いた。
ラウンド1。
มากดอนาล็อกครับลูกศรซ้าย ลูกศรบน ลูกศรขวา ลูกศรล่างครับผมเปลี่ยนสีได้ อยากเย็นลูกพี่สอนเล่นไปเลย โคตรโกงเลยครับสีเขียว ทางเป็นสีแดงเลย ทีนี้ถ้าไม่ตายไดโนยังไง เราทำกันไหน
決まったぜ。
เดียวครับ
ラウンド
มีสองตา
ファイト。
ถ้าไม่ตายพี่ก็กด J กับ K นะครับผม ครับปรับได้ตาม สะดวกเลยของเพื่อนๆเลยนะครับผมว่าจะให้ปุ่มไหนอยู่ตรงไหน ผมก็จะให้ลูกศรเป็น ตัวเปลี่ยนร่างนะครับ ส่วนเดินก็จะให้เป็น A W S D ถ้าโจมตีก็จะให้ J K L I นี่นะครับ ไม่ตายเหรอ KO ครับผม
魔法使いなんて俺一人で十分だ。
ครับสรุปว่าเล่นได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ มาสอนติดตั้ง ลง เปิดรอมแล้วก็ลงเซฟแล้วนะครับผม คลิปต่อไปผมก็จะสอนลง mod นะครับผมทำให้มีไรเดอร์หน้าตารุ่นน้องมาเยอะนะครับผม ครับจะมีสกิล Lovely Channel กับตอน สอนโหลดเกม Kamen Rider Super Climax Heroes ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ